สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาดูสระปลานะคะ เขาบอกผู้ใหญ่ เหมาผู้ใหญ่เทิดบอกว่าพรุ่งนี้นะคะ เขาจะมีการลงแข่ง จับปลากันนะคะ แข่งปลา การกุศล นะคะ จับปลานะคะ การกุศลคือ จะได้เงินจาก ที่คนไปจับปลานะคะ คนละ60 บาทนะคือจะเอาไปทำบุญ ค่ะแต่พรุ่งนี้ก็ จะไปดูเขาหน่อย แต่วันนี้เราย่าก็พามาดู สระหัวใจนะคะ ที่นาน้ำใสมาก น้ำใสดีมากเลย มาดูมาแปบ หลังบ้านนะคะพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์เนาะใครจะมาเนาะวันนี้วันวาเลนไทน์ ใครจะมาวันนี้ ดอกสวยมากเดี๋ยวย่ารดน้ำให้ หลังบ้านก่อน พรุ่งนี้วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้วันนี้ วันวาเลนไทน์ใครจะมาที่นา ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเอาแหเอาหมองเอาจะลุ่งไปตึกกับเขาจะมีไหมเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวจะให้ภาษาลุงเสือเอาแหมาตึก ปลากัน รดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะแตกหน่อ จะมาทำความสะอาด เราจะเข้ามาถูนะคะ ถูบ้าน ที่สอง มาถูหลังที่ต่อ
หลังที่สองนะคะ FC
หลังที่สองต่อ มา ประตูมันก็ปิดไม่ได้ ไป ประตูปิดไม่ได้ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากถูพื้นเรียบร้อย บ้านสองหลังนะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ เขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่แล้ว ดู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 เธอทำ ป้าดามาทำก่อนแล้ว ตอนกลางวัน เตยหอมนี่ก็งามแสนงาม อะไรนะ เสียงใครพูดในบ้านเนี่ย โอ้ตอนกลางวันมันก็เสาเนาะ แดดฮ้อน มาปล่อยลงมาให้ค่อยหน่อย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ